ไหลตามน้ำไปนะคะ เปิดนี้เอา3 4 6มาสวยๆทุกคนโอ้โหหวานเจี๊ยบค่ะตัวคงตัวคูณมาหมดนะตานี้บวกมาอีก900กว่าบาทนะทุกคนโอ้โหนี่ก็ได้มา 4,000 กว่าบาทเลยนะคะทุกคนค่ะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง รื่นเริงหัวใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้หารายได้เสริมจากการเล่นเกม เด็กๆที่อายุไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเจแอนสายปั่นนะคะทุกคนค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในค่ายเกมของ Kingmaker อีกแล้วจ้ะ ไปค่ะทุกคนค่ะวันนี้อยู่ในค่ายเกมของ Kingmaker ไฮโลไทยอีกแล้วนะคะเราก็จะมาจัดกันเกมใหม่เกมเดียวเกมเดิมของเราเลยนะทุกคนนะไฮโลไทยค่ะ มาวันนี้ทุนของเจ๊มาที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะทุกคนเราก็จะมาเลือกห้องก่อนเนาะอันนี้ก็เลือกเล่นเป็นห้องละ20 บาทนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเดิมพันเป็น50 บาทไปแล้วกันเนาะ มาโอ้โหสกอร์ที่ผ่านมาก็คือออกสูงมาว่ะเอาดีหน้า6สูงนี่มันน่าโดนจริงๆนะทุกคนนะงั้นตานี้เจ๊ขอตาแรกนะคะเปิดตาแรกมาแล้วก็จัดกันที่4 5 6ไปก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนทำให้เด็กมันดูทำให้เด็กมันหย่องไปเลยนะคะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะทุกคนนะ เอา3 4 5มาเห็นไหมทุกคนค่ะโอ้โหดอก3 4นี่ตัวคูณลงด้วยนะทุกคนนะ ใครที่ยังไม่เคยลองก็มาลองดูได้นะทุกคนค่ะบอกเลยว่าสุดจริงค่ะปอกเด้งค่ายไม่ใช่ปอกเด้งสิปอกเด้งเฉยเลยเนาะไฮโลไทยค่ายนี้นะคะ อ่ะไปกันต่อแล้วกันนะทุกคนเนาะเรื่อยๆเปื่อยๆไปเลยนะคะตานี้ ไหลไปไหลไปที่ถึงบางกอกค่ะทุกคนค่ะจัดไปเหมือนเดิมนะซ้ำไปที่4 5 6เหมือนเดิมนะคะตานี้นะ อ่ะยังไงซีได้ลุ้นไหมยังไงเอี่ยว5 6มาโอ้โห5เอี่ยว6เอี่ยวมาสวยๆค่ะจัดเต็มจัดทุกคนจ๋าตานี้บวกเพิ่มมาอีก980 บาทนะทุกคนนะวันนี้ก็มาปั้นทุน 1,000 ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะทุกคนไม่ได้แบบหวังอะไรมากมายนะคะหมาตานี้เจ๊ขอใส่แค่5 6สูงไปแล้วกันเนาะเอายังไงดีวะ4 5 6ไปเลยแล้วกันนะทุกคน ไฮโลไทยค่าย kingmaker เดิมพันขั้นต่ำ10 บาทนะคะมีตัวคูณให้ทุกตาทุกรอบนะทุกคนสูงสุดถึงคูณ10เลยนะคะ มาอันนี้เจ๊จัดไปเหมือนเดิมทุกคนขาใส่ไปยังไง3เอา3 6 6 15สูงว่ะ มันก็ยังทำให้เรารู้สึกว่ามันยังมานะทุกคนนะ สกอร์แบบนี้ก็ยังรู้สึกดีนะคะทุกคนค่ะไปต่อแล้วกันซ้ำที่สูงกันยาวๆเลยนะคะตอนนี้ก็คือสูงเหมือนจะแบบไหลกันยาวๆมาเลยนะคะวันนี้นะทุกคนนะ เล่นกันแบบเรื่อยๆได้เลยนะทุกคนเกมไฮโลไทยเนาะอ่ะเดี๋ยวลุ้นตานี้เหมือนเดิมนะคะลุ้นไปก่อนเนาะว่าจะออกสูงหรือว่าจะมาต่ำนะ เอายังไงนายเอี่ยวมันมาอีกแล้วทุกคนเอาเอี่ยว4 6นะทุกคน11ไฮโลค่ะทุกคนค่ะตานี้ดีที่เราติด11ไฮโลไปด้วยนะคะไม่งั้นนี่เป็นเรื่องเลยนะอดกินเลยนะไม่งั้นนะ บวกมาเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็ได้มา 2,000 กว่าบาทแล้วนะทุกคนนะว่าไปเล่นนะ มันก็บวกของมันเรื่อยๆอยู่เด้อนี่อะมาไปต่อเลยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะตอนนี้จัดไปเหมือนเดิมที่สูงนะวันนี้เราไหลสูงกันแบบยาวๆไปยาวไปเลยนะทุกคนก็คือหน้าสูงมันมาให้แล้วก็ไหลตามน้ำไปนะคะ เปิดนี้เอา3 4 6มาสวยๆทุกคนหูหวานเจี๊ยบค่ะตัวคงตัวคูณมาหมดนะตานี้บวกมาอีก900กว่าบาทนะทุกคนโอ้โหนี่ก็ได้มา 4,000 กว่าบาทเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับ ไฮโลไทยค่ายkingmaker นะทุกคนเนาะใครที่สนใจอยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ค่ะหรือว่า add ไลน์มาได้นะทุกคนที่ @ant19 เนาะวันนี้เจ๊ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า